สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ที่มี map ชื่อว่า Teamwork Puzzle 2 กันนั่นเอง ซึ่ง map นี้นะคะก็จะเป็น map แนว obby ที่ต้องเล่น 2 คนกับเพื่อนนั่นเองค่ะทุกคนเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ผ่านด่านต่างๆ แล้วก็เก็บเพชรเพื่อเอามาอัปเกรดทำให้เราเนี่ยสามารถเล่น obby ได้เก่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วเราเข้าไปดูกันเลย เราเริ่มจากด่านแรกนะคะทุกคนด่านนี้เนี่ยก็จะเป็นด่านแนวเป็น tutorial นะแบบให้เพิ่งเล่นใหม่ ๆ เลยนะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มากับใครนะมาคนเดียว แล้วเราก็จะนี่ เราก็จะแบบว่า กระโดดไปก่อนนะ ก็จะมีเพื่อนเนี่ยคอยกดให้แล้วเราก็จะโดดไปก่อนให้เพื่อนแบบอันนั้นให้เรานะคะ ทุกคน โอเค โอเค แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ให้เพื่อนเนี่ยคอยกดให้เราอย่างนี้ เออ แล้วเราก็ให้เพื่อนอะ มาได้ค่ะทุกคน ประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะกดสีเหลืองนะคะ ให้ ทุกคนอะมากันนะคะทุกคนไป let's go let's go ขึ้นมาเลย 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 โอเค ครบแล้วไปกันต่อ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสี ดำขาวนั่นเองค่ะทุกคน โอเค สีขาว ตูม เรียบร้อย เพื่อนมาเลย เพื่อนมาเลย สีขาวข้ามได้แล้ว สีขาวข้ามได้แล้ว มาเลย มาเลย let's go let's go let's go ข้ามมาข้ามมา เพื่อนมาเร็ว เพื่อนมาเร็ว อีกคนนึง อีกคนนึง มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน มาสีขาวอันนี้เลย เร็ว เร็ว เพื่อนมาสิ มาเร็ว เดี๋ยวเป็นใจนะ เออ โอเค ไปด้วยกัน let's go นี่ทุกคนนะเราก็จะได้เพชรมานั่นเองนะคะทุกคน เพื่อเอาเพชรเนี่ย เอามาซื้ออัปเกรดอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะ โอเค เราไปด่านที่2กันเลย ซึ่งแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะเขียนอยู่นะคะว่า ได้กี่เพชรนะ นี่ก็จะ30เพชร30เพชรนะ งั้นเราไปด่านที่2กัน ด่านที่2นี้นะคะ มีชื่อว่าบาลานั่นเองนะคะทุกคน โอเค let's go let's go ไปกันเลย โดด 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 กดสีชมพูให้เพื่อนไปก่อน ไป ไปเพื่อน ไปเลย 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 ไปอ่ะ เพื่อนไม่กดให้เราล่ะ เพื่อนกดให้เราด้วย thank you yeah โอเค ไป let's go ตอนนี้ก็จะมีคนไปโดดอันนั้นให้เรานะคะ เดี๋ยวเรารอตรงนี้ละกัน เดี๋ยวรอให้เพื่อนไปกดให้ เพื่อนไปเลย เพื่อนไปเลย เดี๋ยวเรารอขึ้นบันได โอเค ไป let's go แล้วก็กดสีขาว กดสีขาวไว้ให้เพื่อน ปึ้ง โอเค ไป เข้าไปได้ let's go ตูม มาคนเดียวแบบฉ่ำมาเราก็rebirth ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะได้มีพลังในการกระโดดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะ ก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกคน bye ก็ไม่ได้อะไร เดี๋ยวเราไปด่านที่3กันต่อเลย ด่านที่3นะคะ มีชื่อว่า Gravity เหรอ Gravity 30 pace มาแล้ว มีใครไหมนี่มีคนเล่นอยู่ โอเค เดี๋ยวกดสีเขียว เพื่อนโดดไปเลย อันนี้มันน่าจะต้องกระโดดยังไง เพื่อนไปเลย โอ้ มันกระโดดสูงได้ทุกคนอ้อเพื่อนตก oh no เพื่อน เพื่อนไป เพื่อนไป let's go สู้เขาแตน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 แล้วก็กระโดดไปตรงสีม่วง ไม่ได้หรอ หรือยังไงอะโอเค กระโดดไปตรงสีม่วงแล้ว แล้วก็โดดไปต่อ โดดไปต่อ เดี๋ยวเรากดสีเขียวให้ยาวๆเลยเพื่อนตึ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 นยังไง ยังไง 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 ไปแล้ว เพื่อนไปนู่นแล้ว oh no อ่ะ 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 อ๋อแล้วก็จะมีคนกดสีม่วงให้เราใช่ไหม กดสีม่วง มันขึ้นไปไม่ถึงอ่ะ มันขึ้นไปไม่ถึงอ่ะ โอเค เดี๋ยวรอให้เพื่อนกดสีม่วงให้ใหม่ โอเค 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 ไป ปื๊ด ตุ่ม กดสีม่วงให้แล้ว กดสีม่วงให้แล้ว โอเค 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 ใครก็ได้กดสีขาวให้เราหน่อยสิ กดสีขาวให้เราหน่อย ตอนนี้เพื่อนกำลังพยายาม อ๋อจะมีเพื่อนคนหนึ่งขึ้นสีม่วงเพื่อไปกดสีขาวให้เรา เพื่อนไปกดสีขาวให้เราก่อนสิเพื่อน เพื่อน สีขาวล่ะ สีขาวอ่ะ กดให้ฉันหน่อยอ่ะ กดให้ค่อยแน่ อ่ะ กดสีม่วงให้แล้วนะ ไปกดสี อ้าว อ้าว โอ้ ได้สีขาวแล้วเต้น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 เดี๋ยวเรากดสีม่วงให้ก่อนนะ เดี๋ยวเรากดสีม่วงให้ โอเค แล้วเราก็จะทำการกระโดดขึ้นไปบนสีขาว แล้วเราก็รีบเดิน รีบเดิน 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 แล้วก็จะมีสีเหลือง แล้วก็จะมีสีอันนี้ สีอันนี้ อันนี้มันไม่ได้อ่ะ อ๋อ มันต้องกดกันสองคนเหรอ สีเหลืองก็ต้องกดสองคน เราต้องรอเพื่อนขึ้นมา เราต้องรอให้เพื่อนขึ้นมาทุกคน เราถึงจะกดสีเหลือง แล้วก็มากดสีอันนี้ ไปตรงนู้น มันเหมือนมีข้างล่างอีกเหรอ บ้าบอน่ะ บ้าบอน่ะ มีกดตรงนี้อีก โอเค โอเค เราต้องรอเพื่อนสีเหลือง รอเพื่อน รอเพื่อน เพื่อนขึ้นมาสีขาวแล้วทุกคน แต่ยังไม่มีใครไปกดสีเหลืองเลยอ่ะ โอ้ my god เพื่อนกดสีเหลืองเลย เพื่อนกดสีเหลืองเลย เย้ แล้วก็กดอันนี้ กดอันนี้ โอเค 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 มันกดไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ เพื่อนลงไปแล้วเหรอ โอ้ no ตรงนี้มันกระโดดข้ามไปได้ปะ โอเค let's go ตึง เฮ้ย มันกระโดดข้ามมาได้ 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 นือตึง ตุ่ม แต่มันต้องใช้สองคนอยู่ดีอะมันต้องมีคนนึงไปอยู่ตรงนั้นอะ เพื่อนเร็ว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 ได้แล้วได้แล้ว ไปทุกคน ตืดตืดเดี๋ยวไม่ถึงเดี๋ยวไม่ถึงแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่ ตืดโอเคถึงแล้ว ไป let's go ไป let's go ไป let's go กดให้แล้ว กดให้แล้วมา กดคนนึง กดคนนึง โอเคไป เย่อ้าวอ้าวอุ้ยเพื่อนบูลลี่ yeah โอเค เราเข้ามาในด่านต่อไปเร็วไม่ใช่ด่านต่อไปเราผ่านแล้ว ต่อไปด่านที่สี่ mover เหรอ mover mover โอเค let's go เราต้องลงไปสีเขียวใช่ไหม ลงมาสีเขียว ไม่ใช่ลงสีม่วงเดี๋ยวอันนี้สีม่วงอันนี้สีม่วง โอเค แล้วมันจะมีอะไรให้เราอ่ะ มีอันนี้เหรอ มีสีเขียว แล้วสีเขียวมันจะไปอ๋ออยู่ตรงนั้น ให้เพื่อนไป เพื่อนไปเร็ว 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 จะได้กดสีฟ้าอีกอันนึงไง เพื่อน เพื่อนเห็นทางเดินตรงนั้นไหมว่ามันต้องไปนะเพื่อน เพื่อนมันต้องมีคน <laughs> ไปข้างบนนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราไปข้างบนเอง ตูม โอเคไป เดี๋ยวเราจะกดสีม่วงใช่ไหม กดสีม่วง แล้วเพื่อนกดสีเขียวให้เราเพื่อน เพื่อนกดสีเขียวให้เรา เพื่อนต้องกดสีเขียวให้เรา กดสีเขียว กดสีเขียวอ๋อเพื่อนไปกดสีม่วงแล้วก็ลงไป เดี๋ยวเราไปกดสีเขียวเอง เข้าใจไหมเพื่อน โอ้ยเพื่อนทำไมมันเศร้าจังอะเศร้ามากนะ มันต้องมีคนไปกดสีเขียว อ๋อ มีคนไปกดสีเขียวให้แล้ว โอเคไป ตึ๊บ โอเค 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 เดี๋ยวเรากดสีฟ้าให้ ตู้ม โอเค สีฟ้าได้ยังอะสีฟ้าได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค เพื่อนไปกันแล้ว เพื่อนไปกันแล้ว แล้วเราเพื่อนต้องกดสี อ๋อ มันจะมีทางลงตรงนั้นหรอ อ๋อ เออเองอะเอาใหม่ได้ปะพอดีเออชั่วขณะ พอดีเอออะโอ้ยว้าวุ่นเลย เพื่อนมาใหม่ เพื่อนมาใหม่ กดลงไปกดสีเขียวให้เราหน่อยได้ไหม กดลงไปสีเขียว กดลงสีเขียวให้เราหน่อย ได้ไหม เราขอโทษที เราไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีทางลงสีขาวด้วย โอเคเพื่อน help me นะ ช่วยเราหน่อยวิเพื่อนรู้ทริคว่ะว่ามันต้องไปตรงนั้น โอเค เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ จะไม่เอ่อละรอบเนี้ย โอเค แล้วเราก็กดสีฟ้าใช่ไหม กดสีฟ้า เพื่อนสีฟ้ายัง ยังยังยังสีฟ้า สีฟ้า ตุ้ม หนึ่ง สอง สาม สีฟ้ายัง ยังอีก เพื่อนสีฟ้าสิ กดสีฟ้า กดสีฟ้า เรากดสีฟ้าให้แล้ว หนึ่ง สอง สาม เพื่อนกดยังอ่ะ ยังไม่กดเพื่อน สีฟ้าไง สีฟ้า สีฟ้า เรากดสีฟ้าให้แล้ว เรากดสีฟ้าให้แล้ว กดสีฟ้า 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 เพื่อนแค่กดสีฟ้าเองอะมันไม่ยากเลยเว้ย หรือว่าคนหมดละ หรือว่าคนหมด ทุกคนไม่มีใครกดสีฟ้าตายแล้ว เพื่อนไปกันหมดแล้วเหรอ เพื่อนไปกันหมดแล้วเหรอ อุ้ยมันยังมีอีกหลายด่านให้เราทำเลยนะดูดิ ตื้อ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  oh my god เราต้องรอให้มีคนเข้ามาในด่านนี้เราเหลืออยู่คนเดียว oh no โอเค ทุกคนดูด่านสี่ดิ0คนค่ะเราไปด่านต่อไปไม่ได้ เพราะว่าเราต้องชนะด่านนี้ก่อนนะคะ ทุกคนเราถึงจะไปด่านต่อไปได้ แล้วตอนนี้ไม่มีคนมาเล่นด้วย เราจะทำยังไงอะใช่เราจะทำยังไงต่อไปทุกคน oh my god ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีเพื่อนค่ะทุกคน โอเค ไม่มีใครเข้ามาเลย คือเจ๊จะไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ เจ๊อย่ามองข้าม อย่ามองข้ามด่านนี้สิ คือด่านนี้ก็มีหัวใจนะ ด่านนี้ก็มีหัวใจ จะไม่เล่นจริงเหรอจ๊ะ จะไม่เล่นจริงเหรอ จะไม่เล่นจริงเหรอจ๊ะ ถ้าเล่นฉันพร้อมเข้าเลยนะ ไม่เล่นกันจริงดิ โอเค งั้นก็จบเท่านี้ทุกคน โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ and subscribe กับช่อง bgcolor Game ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ก็เอาเป็นว่าเราได้เล่นให้คนได้ดูแล้วนะว่าแต่ละด่านมันเป็นยังไงละกันถึงเราจะไม่ได้เล่นทั้งหมดนะคะ เพราะไม่มีคน โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye